สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับ แต่ว่าไม่ชี้จุดนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เรามาทำภารกิจ 4 วันแล้วนะครับ ก็จะไปซื้อกับข้าวนะครับ ได้ถึงเวลาเราซื้อกับข้าวแล้วนะครับ ก็ได้มาพักอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปซื้อของที่เซเว่นนะครับ จะไปซื้อมาม่านะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ เจอกันที่เซเว่นครับ บ๊ายบาย ทุกคนเราก็ได้มาม่ามาแล้วนะครับ นี่มาม่าของเรานะครับ นี่ก็คือมาม่าของเราแต่ว่ามันไม่ใส่ถุงให้เรานะครับ เพราะว่าเขางดโลกร้อนนะครับ ก็คือเขาไม่ใส่ถุงให้เรานะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าที่พักแล้วนะครับ ก็คือออกมาซื้อมาม่าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตามสายทางนะครับ ว่าแสงไฟมันจะสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่ที่ขอนแก่นเราไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับ ก็ขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขอเข้าไปที่พักก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องต.ต้าพาเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย